มีใครสงสัยเหมือนเอกบ้างไหมครับ ว่าทำไมซีซั่นหลังๆ ถึงไม่ค่อยมีคนเล่น Hayate เลยทั้งๆที่เพิ่งโดน buff มาให้ skill 2 ใช้ Energy น้อยลงแท้ๆ แถมเป็น carry แค่ไม่กี่ตัวที่สามารถดูแลตัวเองได้นอกจากเอลสุต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเอกก็ได้ไปลองเล่นมาแล้วนะครับหลายๆเกมเหมือนกันนะครับใน rank ไม่ว่าจะเป็น rank คอนต้นนะครับ1-20 ดาว หรือ Supreme ใน ID หลักของตัวเอง 70 ดาว ก็ไม่ค่อยเจอคนเล่นเหมือนกัน แต่พอได้ลองจับแล้วเนี่ยก็รู้สึกเลยนะ มันก็ยังเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะ เพราะมันมี mobility สูงนะครับ หรือแปลเป็นไทยก็คือความคล่องตัวสูงอยู่เหมือนเดิม แต่แปลกที่ไม่ค่อยมีคนจับ ถ้าเพื่อนๆรู้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ว่าทำไมถึงซีซั่นหลังๆมา คนถึงจับ Hayate น้อยลง ผมก็อยากรู้เหมือนกัน สวัสดีครับผมเอก hybridx วันนี้อยู่กับฮีโร่ Hayate นะครับสำหรับผมแล้ว Hayate ยังเป็นตัวที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ถึงจะสู้กับพวกเอลสุต้นเกมไวโอเลต late game หรือแวนยากก็จริง แต่ตัวมันข้อดีก็คือความคล่องตัวสูง ไม่ว่าจะเป็น skill 2 ที่สามารถใช้หลบหลีกได้ หรือ ultimate ที่สามารถใช้เข้า fight ก็ดี หรือจะใช้หนีในบางจังหวะก็ได้ ถ้าเราเจอ roam ประเภท aggressive ผู้ที่เล่น roam ห้าวๆไม่ค่อยกัน carry ผมมองว่า Hayate นี่เหมาะมากๆเลยนะครับ หรือเจอ roam ฮีโร่ตัวประเภท fight เก่งกว่ารับ เช่นมาลอดเฟเรโนและเวเลส roam อะไรแบบนี้เป็นต้น เพราะเหมาะกับการเอา Hayate หรือเอลสูมามากๆนะครับ เพราะมันดูแลตัวเองได้ rune และพลังแฝงก็ตามนี้เลยนะครับ และในคลิปนี้ที่คุณกำลังรับชมอยู่นะครับ ก็ประมาณ 70 ดาวนะครับ บอกเลยว่าโคตรตึงเจอกับเทลด้วย วิธีการกดเลนเจอกับเทลนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับ เราจะรอให้เทลกด skill 1ก่อนนะครับผมเพราะเทลกด skill 1นะครับจะได้ระยะการโจมตีที่กว้างมากๆเลยนะครับทุกคนแถม skill 2 ของเทลนะครับเมื่อเราโดนนะครับก็จะติด slow ด้วยนั่นเองนะครับหลังจากที่เทลกด skill 1ไปแล้วนะฮะเขาจะไม่มีนะครับ skill เพิ่มความเร็วโจมตีแล้วนะครับระยะเขาก็จะสั้นลงด้วย ให้เรานะครับผมหลังจากที่เทลใช้ skill เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราสวนด้วย skill ที่ 1 เลยนะครับแบบนี้ก็จะทำให้สามารถเล่นกับเทลได้แล้วนั่นเองนะครับ แบบนี้ผมบอกเลยว่ามีคนซวยแน่นอนนะครับเล่นยันในป้อมเลยโอ้โหเกมนี้เจอต้นไม้ด้วยดูมันไถผมมา แต่บอกเลยว่าด้วยความคล่องตัวของเรามีสูงนะครับทำให้เรายืนเลนคนเดียวได้นะครับ Hayate ก็ยังเป็นตัวที่ผมยังอวยอยู่นะครับแต่แค่คนมันเล่นน้อยลงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันละกันว่าทำไมถึง Hayate ได้รับความนิยมน้อยลงนะฮะทุกคน มังกรกำลังจะเกิดด้วยนะครับดูเหมือนว่าเราต้องมาเอามังกรก่อนนะใน patch นี้นะครับก็เหมือนกับ patch ก่อนๆนะถ้าเราได้มังกรก่อนนะครับก็จะทำให้เราเลเวล 4 ก่อนนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ได้ EXP อยู่รอบๆมังกรก็จะได้กันหมดเลยนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เล็งมังกรก่อนครับแล้วเหมือนเทลจะเดินมาแหลมๆผมก็ลำใส่ไปเลยแล้วกันนะครับ flicker สวนไปเทลกด skill 1ยิงมาแรงมากครับแต่ผมก็เก็บไปก่อนได้นะฮะแต่ดูเหมือนว่าผมจะออกไม่ได้นะแบบนี้ผมก็ซวยอุ้ยแต่ตีมีชุบสวยแล้วแต่ผมก็ไม่น่ารอดอยู่ดีครับก็ตายไปครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะลึกมากๆนะครับในการลงเทลเมื่อกี้ส่วน item หลักๆของ Hayate ก็คือจะเน้นความเร็วโจมตีเป็นหลักนะครับจะทำให้เราใช้ดาวกระจาย skill 1ได้เยอะขึ้นแถมยังทำให้ ultimate ของ Hayate ปล่อยดาวกระจายได้มากขึ้นตามความเร็วโจมตีของตัวมันด้วยนะครับตั้งแต่ 15% ไปจนถึง 150% ก็จะสามารถปาดาวกระจายได้ทั้งหมด 9 ครั้ง และลำ ultimate 16 ครั้งอีกด้วยนะครับก็จะออกมาเป็นทารอนสลิงสติงหรือกรงเล็บนะครับนี่คือ key หลักของไอเทมก็จะประมาณนี้นะครับส่วนนอกนั้นก็จะเป็นขวาน slow ดาบคีหรือตายเกิดอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่เกมนะครับแต่บอกเลยว่าขวานเฮียวหงานะครับของดีเลยตีแล้ว slow ปาดาวกระจาย very good และในเกมนี้นะครับ roam ของเราเป็นตีมีนะครับก็จะทำให้เรา boost เงินรวยได้อีกด้วยนะครับผมและตีมีก็ไม่ต้องกังวลนะครับที่จะมาติดเลนเราด้วยซ้ำนะครับเพราะตัวของเราเป็น Hayate นะครับความคล่องตัวมันสูงอย่างที่ผมบอกเอาไว้นะครับเพื่อนๆก็จะไม่ต้องกังวลถึงเลน carry เลยนั่นเองนะครับเขาก็จะได้ไปทำเกมของเขาได้นั่นเองนะและดูเหมือนว่าจะมี fight ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับทุกคนโอ้โห ต้นไม้มันเอาจัดเลยครับนี่หนึ่งตัวโกงเลยนะเนี่ยมันควรเป็น fighter ไม่ควรมาเป็นแทงค์นะครับและยีน่าเหมือนกันนะครับในซีซั่นนี้บอกเลยว่าตัวมันเก่งมากๆนะครับแค่ตวัดดาบผมก็ตายแล้วนะครับ เจอแต่คนเล่นเก่งมากๆเลยนะครับยีน่า ได้ข่าวว่า patch หน้าจะโดน nerf แล้วนะ <laughs> สมควรนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับคนเล่นยีน่าบ่อยมากๆนะครับก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปยีน่าก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับผมและในช็อตนี้เหมือนว่าลิเลียน่านะครับทีมตรงข้ามเขาจะมาโยนเกมให้เรานะ อันนี้ก็เดี๋ยวแลกเลนเลยนะครับเพราะว่าป้อมเลนล่างเราแตกแล้วนะครับผมอันนี้เราเล่นคนเดียวเหมือนเดิมครับก็ให้ตีมี่เขาเดินเกมไปครับไม่ต้องตัวติดเรานะ และยีน่าไม่ยอมกลับบ้านด้วยเลือดเหลือครึ่งหลอดแบบนี้ต้องมีคนซวยอย่างแน่นอนครับผมฮะกด skill 1ไปแล้วปาดาวกระจายเก็บ stack ครับแล้วก็ลำ ultimate ไปเพื่อที่จะทำให้ skill ของ Hayate นะครับเป็น True Damage เมื่อเราโจมตีครบ 6 ครั้งนะครับหรือว่าปาดาวกระจายครบ 6 ครั้งนั่นเองนะครับก็จะตีเป็น True Damage เพิ่มนั่นเองนะสำหรับ Hayate ไอเพนมันกระโดดติดหินมาเมื่อกี้นี่ปาดาวกระจายใส่ไปครับโอ้โหแต่ลิเลียน่าเขามาซ้อนทันครับไม่ได้อะไรเลยครับนอกจากว่าได้ยีน่าไปตัวเดียว Hayate ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมบอกเลยว่าเสียดายนะทำไมมันตก meta ได้ยังไงเนี่ยคนเล่นน้อยมากเลยนะครับผม และนี่เดี๋ยวเราตีป้อมก่อนครับตีป้อมก็แรงครับ ตีคนก็ดีโอ้โหตัวมัน ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยครับแยกดันก็สวยครับเกมนี้แต่เหมือนว่าทีมตรงข้ามเขาจะมียีน่าซึ่งตัวเราชนะยีน่านะครับตอนที่เรามีขวานเฮียวหงานะถ้าเรามีขวานเฮียวหงาเราสามารถแยกโซโล่ได้เลยนะครับเพราะตัวเราชนะ ตีมีเข้าไปมีเพนกระโดดมา ผมขอหนีก่อนละ ยังไม่มีขวานเลยอะยัง slow ให้เพื่อนไม่ได้ครับอันนี้โอ้โหโดนยิงแรงมากครับเทลแค่กด skill หนึ่งเห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกเอาไว้อะเทลนะครับตัวมันเก่งกับ skill หนึ่งนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเทลไม่มี skill หนึ่งนะมันก็โจมตีผมแบบไม่เข้าไม่แรงอะไรขนาดนั้นหรอกครับเทล อันนี้ก็เดี๋ยว warp กลับบ้านก่อนนะครับเจ็บค่อนข้างเยอะเลยและชิ้นนี้นะครับผมได้ทารอนมาแล้วนะครับและชิ้นต่อไปนะครับผมว่าผมจะขึ้นมาเป็นเฮียวหง่านะครับถ้าเกิดว่าเราได้ขวานเร็วนะครับเราก็จะตี slow นะครับและเราก็จะสามารถที่ปาดาวกระจายได้มีโอกาสแม่นเพิ่มมากขึ้นนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ โอกาสความแม่นอ่ะมันเพิ่มขึ้นนะครับเพราะมันติด slow ไง อันนี้ก็แยกเล่นครับจะลองสังเกตดูนะครับในเกมนี้ว่าเอกจะไม่ติดกับ roam เลยนะครับผมจะแยกเล่นอย่างเดียวเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าผมมั่นใจมากนะครับว่าเกมนี้นะครับผมสามารถแยกเล่นคนเดียวได้นะครับพอเราแยกเล่นคนเดียวได้ใช่ไหม roam ก็ไม่ต้องสนใจ carry เลยนะครับว่า carry จะเป็นตายร้ายดียังไงเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับยืนเจอกับเทล1-1นะฮะสิ่งที่ผมพลาดเลยนะรู้ไหมคืออะไรคือผมลำ ulti ไม่โดนมันเว้ยทุกคนมันเลยพลาดครับทำให้เราเสียแข่งไปนะแต่ดีนะครับว่าเรายังมีนกกระจิบนะครับ Holy Summoner นะฮะที่สามารถเก็บเทลไปได้นะนี่ต้องขอบคุณเลยนะถ้าไม่มีนกกระจิบนะครับจอยจุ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 ยมันเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ฆ่านะครับช็อตนี้ แต่จริงๆเกมนี้นะมันก็ขึ้นทอยก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเพนค่อนข้างที่จะแรงนะครับแถมลิเลียน่านะครับบอกเลยว่า late game poke 1-2 นี่สยองขวัญจัดๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ทอยน่าจะมีบทบาทในเกมนี้มากๆนั่นเองนะครับทุกคนก็อย่างที่น้องเอกได้บอกไปนะครับว่าเรื่องของไอเทมเนี่ยจะเป็น ตามเกมซะมากกว่านะครับผมว่าในเกมนั้นๆนะครับถ้ามีเวทเยอะออกทอยถ้ามีกายภาพเยอะออกดาบ Diminisher หรือว่าขึ้น Shield of Rod ก็ได้เช่นกันนะครับ Hayate อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมเพื่อนมาออกันเยอะมากครับผมขอดันป้อมขวาเลยแล้วกันแต่ว่าป่าของเราก็เล่นต่อนะไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่าครับ จังหวะนี้ผมมีลำนะ ยังเก็บเอาไว้ก่อนครับยีน่าประกันคลิปคนเดียว โหมันกล้ามากเลยนะนี่ปลาดาวกระจายใส่ไปครับแรงมากครับดูดิโอ้โหปลาดาวกระจายเดียวครับเลือดลดไปแบบ 20% นะครับแรงมากๆเลยนะ คือต้องบอกก่อนนะครับว่ายีน่านะครับเวลามัน สลับดาบนะครับผมประกอบดาบเนี่ยเวลามันกดชาร์จหรือว่ามันใช้ skill 2ตัวมันจะถึกขึ้น 40% ด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่ได้กันนะครับผม damage 40% บอกเลยว่าปาดาวกระจายเดียวมีครึ่งหลอดแน่นอนนะครับทุกคนเดี๋ยวเกมนี้นะครับเราได้ขวานเฮียวหงะมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะออกมาเป็นทรอยก่อนนะครับผม Medallion of Troy นั่นเองนะครับเพราะผมมองว่าเพนค่อนข้างจะแรงแล้วในเกมนี้นะครับ โอ้โหยีน่าไม่ตายด้วยครับเดี๋ยวเราดันป้อมขวาก่อนนะครับไม่เล่นกับเพื่อนเลยผมเล่นคนเดียวพอ โอ้โหเทลยิงดอก 1,000 เลยเหรอ โกงเกินแรงมากครับเทล เลนกลางก็มีประเด็นด้วยนะครับตอนนี้ โอ้โหเลนกลางมีประเด็นจริงครับเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนเลนกลางดีกว่าครับต้นไม้นี่บอกเลยว่าถึงตัวมันจะโดน nerf แล้วนะมันก็ยังเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆอยู่นะครับทุกคนไปครับได้นู้นเลยไปช่วยกลางดีกว่าครับ florentino โดนตบไปครับผมแต่ผมไหวอยู่ครับ มีเฮียวหง่าเลยครับผมก็ลำใส่ไปเลยครับผมต้นไม้น่าจะเอาเราไม่ตายอยู่แล้วครับ แล้วก็ได้ shutdown ไปครับอันนี้ เดี๋ยวเรารีบฟาร์มเอา Medallion of Troy นะครับเพราะว่าตอนนี้เพนก็เริ่มที่จะแรงแล้วนะครับผมและดูเหมือนว่าตีมีเราจะเล่นกลางต่อด้วยนะเอกก็ไม่กลับบ้านด้วยเพื่อนเล่นเราก็เล่นอะเอาดิเพื่อนเล่นก็เล่นเอาดิ ตดไปแล้วก็ skill หนึ่งครับนี่ดูครับโคตรแรงครับผมดาวกระจายใส่เรา ใส่เราอะไรใส่มันสิโอ้โหแล้วเพนกระโดดมาช็อตนี้มันจะเอาจริงนะ นี่ไงมาดินี่ไงนี่เรากระจายใส่หน้าไปครับผมลีเลียหน้ามาเพื่อนชุบสวยครับจังหวะนี้ครับอย่างนี้ต้องมีศพกลับบ้านแน่นอนครับปาดาวกระจายอัดหน้าไปครับว้ายแต่ยีหน้ามาเข้ามาสวยด้วยนะพอดี ต้องหนีก่อนครับ โหแล้วพีมันจะเอาจริงนะเทลมันยืนซอยฟรีมากเลยครับเคลียร์ creep ก่อนดีกว่า ถ้าเลนกลางเรายังไม่แตกนะครับยังไงเราก็ไหวอยู่ เพียมันเข้าสุดจริงครับฆ่าแล้วก็โดดหนีด้วยผีหลอกวิญญาณหลอนของจริงอันเนี้ย หน้าผมยังขำอยู่เลย <laughs> อย่างนี้ผมก็ขอ buff ฟ้าเลยแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าป่าเราตายนะกว่าจะเกิดตั้ง20กว่าวินะครับ buff เกิดนาทีครึ่งไงก็เลยแบบขอก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็ได้สลิงสติงมาแล้วนะครับแล้วก็เบลเลออฟทอยต่อเลยครับผม ขึ้นของชิ้นเล็กเอาไว้นะครับเบลไม่อยู่นะ ทอยที่ไม่ใช่ทอยนะครับอย่าวางใจ item นะครับผม มี belt เหมือนไม่มี ออก Medallion of Troy ชิ้นใหญ่มาเลยจะคุ้มกว่า florentino ดักสูงมากครับเดี๋ยวเหมือนว่าตอนนี้เอกกลับบ้านด้วยดิแล้วเพื่อนบวกกัน เอกไป fight ไม่ทันนะเนี่ย อุ้ยแต่โหเฟอร์เรนลำสุดมากครับ เกมนี้ถือว่าทีมเราเล่นได้ดีเลยครับ เพื่อนไม่ต้องดูแลเราด้วยครับไปออ fight ครับเก็บชุบเอาไว้ชุบคนอื่นไม่ต้องชุบเอกคนเดียว แยกดันรัวๆครับแล้วก็รีบฟาร์มครับเอาทอยก่อน เลนกลางเหมือนว่าจะมี creep ต้องไปช่วยก่อน ลิเลียก็เริ่ม poke แรงนะอย่างที่ผมบอกเอาไว้ ระวังอย่าให้มัน poke โดนนะ1-2ครึ่งหลอดอะ มีทอยก็ลดไปประมาณ 40% นะ GM ต้อง nerf ด่วนเลยนะ mage ตัวอื่นจะได้ขึ้นมาบ้างครับ เดี๋ยวเราดันล่างต่อครับอันนี้เหมือนว่าเขาจะอยู่บนกันหมดนะ ถ้าเกิดว่ายีน่าลงมาล่างนะครับเราสามารถ solo queue เขาได้เลยนะครับอันนี้มีเทลมาแปลว่ามีตัวอื่นมาแน่ ถ้าเกิดว่าเทลอยู่ๆเดินมาแหลมแบบเนี้ยแล้ว มันแบบเดินเข้ามาแบบเคลียร์ creep โง่ๆเลยอ่ะให้คิดไว้ว่าทีมตรงข้ามเขามากัน2คนนะครับ อย่าพยายามที่จะไปฝืนเล่น1-1นะครับ เพราะว่าใน rank 70 ดาวครับเขาไม่ค่อยมี carry ที่เดินแหลมๆมาคนเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเดินแหลมๆมาแบบนี้ให้คิดก่อนเลยว่ามันพาเพื่อนมาแน่ให้เรา save เอาไว้ เดี๋ยวเคลียร์ล่างเสร็จครับเราจะไปดันกลางต่อนะ แต่เหมือนว่ามังกรก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะเนี่ย เอามังกรก่อนดีไหม ไปดีกว่าครับทีมเราทีมมันตาย3ตัวแล้วนะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะออกมาเป็น The Morning Star นะครับหลายคนอาจจะสงสัยผมว่าไม่อาจจะผมว่าสงสัยเลยแหละคือผมจะอธิบายแบบนี้นะครับถ้าเราเล่น rune ตีไว26 ออกแค่ Talon และ Sling Sting ในเลเวล15 Hayate จะมีความเร็วโจมตีที่ 165% ถ้าทีมตรงข้ามมีคนใดคนหนึ่งออก Shield of the Lot มาจะทำให้ความเร็วโจมตีที่อยู่ในระยะลดไป 30% ทำให้จาก 165% เหลือ 15% ทำให้ skill 1 และ ultimate ของ Hayate ออกดาวกระจายได้น้อยลง พอน้อยลงเราก็จะทำ damage ได้เบาตาม Hayate ตัวมันตีเป็น true damage ก็จริงนะครับ แต่อย่าลืมว่าเวลาตีมันก็จะผสมกับกายภาพไปด้วย ซึ่ง The Morning Star มันให้ 50 พลังโจมตี 30 ความเร็วโจมตี และ critical เพิ่มอีก 10%ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เมื่อเราออกมาโดน Shield of the Lost ไปก็ไม่มีผล ผมจึงเลือกออกมานะครับ แถมไม่ต้องขาย Sling Sting ออกกรงเล็บด้วยนะ เพราะ Sling Sting เวลาติดคีจะทำให้เราได้ต้านเวทเพิ่มขึ้น ทุกคนพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมฮะ น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับคำอธิบาย หวังว่าเพื่อนๆ คงจะไม่มีใครสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงชอบเล่น Hayate ออก The Morning Star มานะครับ ประมาณนี้นะครับเลนกลางมีประเด็นเกิดขึ้น อย่างนี้ผมต้องโชว์แล้วนะ เดี๋ยวตีป้อมก่อนก่อนโชว์ลำอีก5วิครับรอ ultimate ก่อนตีป้อมไปครับ และเพจก็กระโดดมาแล้วด้วยครับปาดาวกระจายเก็บแตกไปตีคลิขาวมารัวๆเลยครับทุกคนแล้วก็เก็บเพนไปได้ครับผมช็อตนี้ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถขึ้นต่อได้แล้วนะเพราะเพื่อนชิบหายหมดแล้วนะครับทุกคน ได้เทลก็ยังดีเพื่อนพิมพ์มาแล้วเก็บบัตรแบ็กไปได้นะครับผม อันนี้เราก็มาแวะดูดเลือดนะครับ เพราะว่าเรามีทารอนดูดเลือดอยู่นั่นเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่ดีเลย Hayate อวยเอาผมอวยผมพูดแค่นี้ผมอวยอะคือตัวมันก็ยังเก่งอยู่อะแต่แค่ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่านั้นเองคุณดู ผมเล่นในซีซั่นนี้ไปอะเยอะมากนะ แต่ผมไม่ค่อยเจอทีมตรงข้ามเท่าไหร่นะครับทุกคนงงเลยเหมือนกัน และ Dark Slayer ตอนนี้ก็เกิดด้วยนะครับ เป็น Dark Slayer ตัวเล็กนะ ไม่ได้ Dark Slayer ตัวใหญ่นะครับ อีก2นาที Dark Slayer ตัวใหญ่จะเกิด ถ้าเกิดว่าเราได้ Dark Slayer นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถจบบ้านได้เลยนะ แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะเกิดไม่ทันหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเราต้องวิ่งไปดู Dark Slayer ก่อนนะครับ ว่าทีมตรงข้ามเขาเอาหรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่าจะเอานะ และต้นไม้แม่งไถมาเลยครับช็อตนี้ โอ้โหหลบโป๊ไปก่อนนะครับ แล้วต้นไม้มันเนเจอร์เลียมมาครับ ผมก็ลำใส่ไปเลยครับ เป็น Double Kill แล้วก็เฟเรโนลำไปสวนนะครับ ตายไปครับช็อตนี้ถือว่าสวยอยู่ เลนกลางดันได้ครับช็อตนี้ ทีมตรงข้ามเขาอยู่ๆก็มาตาย 3 ตัวครับ ตี Dark Slayer ไม่ทันก็ขึ้นบ้านเลย อีก1นาทีเราต้องโฟกัส Dark Slayer แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องขึ้นบ้านก่อน เพราะว่า creep เข้านั่นเอง มีเวลาเล่นอีกตั้งนาทีหนึ่งนะครับผมยังไงผมก็มองว่าน่าจะทันอยู่นะครับ แล้วก็เก็บเรียไปได้ครับสำหรับคีล่าครับผม เพนเข้ามาตีแล้วก็ออกแม่งตัวแม่งแบบผีหลอกจัดเลย มากระโดดตีแล้วก็ออกสภาพ แต่ Dark Slayer จะเกิดแล้วนะเพื่อน ผมว่าไม่อยากฝืนเล่นนะครับ ไปก่อนดีกว่า มันยากมากเลยนะ อีก 30 วิครับ Dark Slayer จะเกิด เราจังหวะนี้เราก็จะตัด buff ก่อนนะ ไม่ให้ทีมตรงข้ามเขาได้ buff นะครับ มีอะไรทุก creep แล้วก็เก็บให้หมดเลยครับ Hayate ดัน creep ก่อนเติมก่อนครับเหมือนเดิมครับ ตัวเราไวครับ เราก็แยกดันให้เพื่อนเลยครับ แม่ไงผมก็อย่างที่ผมบอกไว้ ผมก็ไม่เล่นกับ roam นะครับ คือ roam ไม่ต้องมาดูแล Hayate ตัวมันดีครับ คนดูเล่นกันเยอะๆครับเล่นกันเยอะๆนะดูไว้คือแบบ ตัวมันดีอ่ะ ใครคิดด้วยคอมเมนต์ครับคอมเมนต์บอกฮะ มีหลายคอมเมนต์เลยนะวันนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นมาเป็น Blade of Eternity นะครับ ตายเกิดสลับกับเคียวนะครับ ตอนนี้ และมีต้นไม้ครับมาแยกดันด่วน แยกดันด่วนคืออะไรวะ <laughs> มีต้นไม้มาแยกดันครับเราน่าจะได้ Dark Slayer ง่ายๆเนี่ยอันนี้ เราเลนล่างดันครับเราไป Dark Slayer ก่อนครับเราเติมก่อนอยู่แล้วเราครบ5ก่อนถ้าทีมตรงข้ามเขาฝืนเล่นบอกเลยว่าเขาแพ้5แน่ครับ5-4ยังไงก็แพ้ เปิด Dark Slayer ไปครับเนี่ยแหละอันนี้เขาเรียกว่าช็อตวัดใจคนไทย fight เดียวโดนลาด Dark Slayer คือแพ้เลยอันนี้ต้องระวัง แต่เราก็เก็บ Dark Slayer ไปได้ครับและเอกก็ slow ไปครับบอกเลยว่าตอนนี้คือ damage เราโคตรแรงครับทุกคน ใครต้นไม้ไปครับเรามีเฮียวหงาด้วยครับดู damage ตอนที่ผมมี The Morning Star ลำติดกำแพงอันนี้คือผมตั้งใจนะเพราะว่าผมจะเก็บต้นไม้นะครับผม แต่ก็ไม่มีใครตายครับไม่เป็นไรครับแต่ damage เราแรงมาก รอ creep มาครับแล้วก็ขึ้นครับอันนี้เราโป๊ไปก่อนครับเรามี The Morning Star ไปแล้วครับผมจะขายรองเท้านะครับแล้วก็ขึ้น Blade of Eternity นะครับ ขึ้นตายเกิดไว้ก่อนครับเพราะว่า fight นี้จะเป็น fight สุดท้ายแล้ว เตมีเข้ามาเปิดให้ครับเราก็ slow ไปครับ ยืนเกาะกลุ่มกันไว้ครับต้นไม้ flick ตกมาผมใครไปเบลตายละดีมากเลยเป็น legendary ด้วยครับเพนกระโดดมาผมก็ขอเก็บไปอีก1 kill นะครับเป็น double kill ครับยีน่าเข้ามาลำครับเกือบสวยนะแต่ผมก็เก็บไปอีกเป็น triple kill ครับผมและจังหวะนี้ผมก็ขอโชว์ลำแบบอภินิหารกด skill 1ต่อเป็น quad kill ครับผมไอเทียวต่อครับโอ้ตีมีสวยจัดจังหวะนี้ก็ขอ mega kill ไปเลยละกันโอ้โห ดูดิคือตัวมันไม่เก่งตรงไหน จุดเด่นหลักๆของมันคืออะไรคือทำให้ roam ของเราเล่นง่ายขึ้นเพราะมันไม่จำเป็นต้องมาคอยดูแลเราครับทุกคนนี่คือจุดเด่นของ Hayate คือไม่ต้องดูแลเราเลยมึงจะไปไหนก็ไปอ่ะเรื่องของมึงอ่ะเดี๋ยวกูเล่นเองอะไรประมาณนี้ครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮีโร่ Hayate นะครับตัวที่มี mobility สูงนะครับที่สามารถยืนเลนคนเดียวได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่ง roam เลยนะครับก็สามารถอยู่ได้มีสุขนะครับโดยที่เลนเราก็ไม่แตกและ roam เราก็สามารถไปเติมเพื่อนได้อย่างช่วงทันนะครับผมก็เป็นไงบ้างครับถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับบอกเลยว่าตอบทุกเมนต์นะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปเจอกันในคลิปต่อไปครับผม